สวัสดีครับ FC มันขอน ครับ FC ลูกแพรอุไรพรนะครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้ พากันมาสองคนนะครับมายังก่อน
สับหน่อไม้
มาสับหน่อไม้หน่อไม้ไปแกงครับพี่น้อง เสียหน่อไม้ไปแกงใส่หม้อ <laughs> เสียหน่อไม้ แกงใส่หม้อนะครับ <coughs> นะออกมานะออกมานะ
ปืนอยู่ปืนอยู่
ฮะ
ปืนอยู่
ออกต้นหน่อย
ยางนา
ต้นย่างนะ
คนหน่อยใช่ผู้ดี
ต้น ติด ติด เป็นมาสั่น <laughs> ฮะ
เดี๋ยวมันทะเลลงใช่ไหม
เอาอันนี้คือว่าท่านปลูก
ยางวะ
หลงลืมบ่ โอ้
เอา ครับเจ้าตี
ฮะ ไม่ค่อยตีวะ
จะถือมือข่อยเด้อ
คือว่าซับตัวโหลด
มันบ่ได้ครับบ่ได้
จะได้จน
เอา
มือเจ้าเด้อ มึง นั่น
เนี่ย
ขลุนมาแล้วนั่น
ง่ายที่สุด
โอ้ย
เดียวน้ำมัน
จะกิ่งลงขอสาเด้อ
<laughs>
เฮ้ย
คือว่าจับที่สุด รอได้ละ ที่จะเห็นอยู่
นี่จะก้นน้อยก่อนนะ
คนเอาเลยบ่
ก้นให้ดินให้มันเลิกลง เออนั่นแหละ น้อยไงอยู่นะ
นอนนี่นอนเอา
นั่น นั่น อันนี้พอไปเนี่ย หน่อยอยู่
มันเมากูวะ
<laughs> เอาบ่นอนนั่น
ด้ามเสียมบนหนักมาเลย เดี๋ยวไปปลูกกันบ่เดิน
พอแล้วบ่
ไปอีก
เอาเก็บเอาหน่อไม้อ่ะ ซาสิกิน แม่นบ่ โอ้หลายหนอเว้ย ว่านะ
กินมือไหม
ไว้น้ำเหา
รอเลย
ใส่เอาหน่อใด มีอยู่บ่ นอนนี่สับง่ายสับเลย เออ อัน บู๊
เอาอันนี้
<laughs>
ไปต้มเสียนี่
พุ่นนอนตรงนี้พุ่น ข้างเถียงหน้า
ไปละ
เอานี่เอานอนนี่ก่อนเฮ้ยปล่อยมันขึ้น
สับผมไหนวะ ลงสุดง่ายสุด มันมีมออยู่แล้ว ฝนตกอยู่ต้นเลยครับ
นะ
ยาวไป
มัน
โอ้แต่มันกลืนก่อน
ลองขวดเบิ้ง
ตื้น มันตื้นข้าวโพด
เดี๋ยวให้มันขึ้นมาก่อนนะ ผมไป
ยังไม่หมดหรอก
เอาซ้ำกินนี่ละ สิเฮ็ดมื้อนู่ยังกะเฮ็ดที่นี่
กำลังขึ้น แล้วผมไปหยอดน้ำมันต้นปลูกของหัน
โอเคครับ มาแล้วก็ต้องมาปอกที่นี่ กระสอบนี่ผู้ใดรักว่าอะไรได้ครับ
เขียนไปแล้ว
เขียนไว้แล้วครับกระสอบลูกแพร หน่อไม้กับปลูกกินเอง อยู่ข้างสานะครับ เขากรีดกลางเลยตัวไหนแพร เขากรีดจากเงาหอดปลายมันแล้วก็แกะทีเดียวเลยขวดเลยครับ เขามีดผ่ากลางไหม
กินสามนอพ่อช่วงนี้แกงรถแม่ สาม กินบ่เบิด สามนอใหญ่
เขามีดกรีดมันจะปื้ดหรอกไก่ปั๊บทีเดียวเลย
ผมอยากมันบ่นี่มาจัง
บอก
อยากมันบ่ บ่มันตรงกำหมอนะ
มันจะได้ยอดออนไลน์บ่
นะครับนี่
เอา
บอกนั่นเลยในจังสามมันก็ได้อยู่แต่ว่ากำหมอ
ตามใจเจ้า คนนะครับ คน นี่แม่สู้กับเห็นน้อยไปไหนได้เลย <laughs> สีแกงอันนี้สิ
ทุ่มมาสิแก
กินบ่ได้ดอก
อันนี้เสียยังนี่
ต้มจืด
โอ้ยหน่อไม้จังมันงามครับโอ้ยงามหลาย
ต้มจืด
ทำไว้น้ำ
แฟนผู้ต่อไป
คนเดียวมันเขาก็ถือ
ซอยสิเล่นบ่
แม่นครับ
อือหือนี่เดี๋ยวต้มจืดนี่ซอยสิล่ะครับ
ต้มจืดบ่ต้อง
นี่ล่ะของแซ่บของนัว
เออค่อยเฮ็ดไป
อันนั้นยังไม่ได้ก็คือ มันถ้าแก๊สอ่อนมันอยากเปิดบ่ได้ก็ต้อง
โอ้บักถั่วดินบ่ทันได้ต้มเด้นี่
แม่นบ่
เนี่ย
นี่ก็น่ากินตัวนี้
ไม่แต่แนวกินนะควรมีแต่หน่วยไงบักถั่วดินก็เลย ซื้อบ่ซื้อนกเขาบ่
ยองจะนั่งเลยใส่ชุ่มบ่
ฮะ
ยองจะนั่งเลยใส่ชุ่มยองนั่งเลย
นี่แหละครับพี่น้องเอ้ยหน่อไม้ที่สิเฮ็ดหยังก่อต้มจืดบ่
ซุ่มจืดซุ่มสีแกงก็อยู่พี่
นี่ลวกเราเป็นซี่ล่ะที่นี่สิใส่ไก่แม่นบ่ที่นี่
ยัง พักหัวพักน้ำไป
พักน้ำไว้ให้มันสะเด็ด
โอ้
คือประเทศโจกลงรถ
เงียมัน โอย
เฮ็ดแนวกินแซ่บๆเลยครับลูกแพร อุไรพรเนี่ย
เห็นป่วยหายสิเด้
เห็นผู้จังซี่กับแนวกินนี่เฮ็ดเป็นซุอย่างครับ
แม่น ลูกก็เฮ็ดเป็นจ้ะ
ลูกก็เฮ็ดเป็นครับ
แม่น
ได้วิชาจากพ่อ ครับ
เท่เนาะ
แม่นเท่เลยครับ ลูกชายก็ขยันร้องเพลงซ้อมเพลงอยู่เทิงบ้านเด้
ซ้อมเกมตัว
สิโกโกอินเตอร์
ซ้อมเกม
ร้องเพลงเกาหลีเด้
เกมไหม
เกมนำล่ะ ทุกอย่างเก่ง คือ
แต่ขี่รถบ่ทันเก่ง
<laughs> อิหยังก่อน
ขี่มอเตอร์ไซค์ทันเก่ง
บ่
ให้เอาออกไปเลย
ไป
นี่ไก่ นี่ใส่โอ้หอมหน่อไม้
มันสด
ขี่มอเตอร์ไซค์
มันสด
อยู่มูสีแกงไปท้ายแล้วนะ
ตัวนี่
อันนี้สิแกงครับเนี่ย โอ
ขวให้มัน้อ่อนๆแม่นให้มันอ่อนๆก่อน
ยขัวก่อนมันบ่แม่ นี่ โอ้
บกน้ำ
แม่ข่อยเฮ็ดเป็นหมดซุอย่างแนวกิน พี่ผักอีตู ผักอีตูที่สิใส่แม่นบ่
จ้ะ
เฮ็ดนี่แม่นนำบ่นี่
แค่สิ
เฮ็ดนี่สิหมกแม่นบ่แม่
จ้ะสิ
สิหมกใส่ผักอีตูนบ่
อยู่แค่หมอแล้วแม่กินน้องใหม่ว่า
โอ้สิอูใส่หม้อนี่เฮ็ดโอ้นม กดแล้ว
โอ๊ยกินน้องใหม่ก็จะ
อดเดี๋ยวก่อนติ
ถ้าน้ำไว้ก็
ก็แรกแตกนอกันมาใหม่อีกอะไร
มันบ่อืดดอกน้ำเนาะ โอ้ยมันอ่อนๆมกน้ำ แกงแตก
นี่ก็น้ำยานางครับนี่น้ำยานาง ไปเก็บอยู่ในสวนบ้านมันนั่นมาคั่นบ่ได้ไปซื้อได้ยานาง
ได้อยู่
อันนี้ครับนอตัวนี้
ยังมีบ่
อืม
ตาม
เดี๋ยวขอไปนี่ก่อน โอ้นี่ที่มองอันตัวมันแสบตัวนี้ตัวนี้
เนี่ยอย่าบอกเพื่อน
บ่บอกคนดอกเนาะ
อืม
เดี๋ยวแกงหน่อไม้หม
สิอูหน่อยตัวนี้
อน้อยเสียวใส่เห็ด
อูหน่อยใส่ผักอีตูตัวนี้ อ๋อ
โอ้เห็ด
ตวงแล้วมันว่ากรองน้ำยานางแล้วเนี่ย โอ้เหนียวเข้มข้นขนาดเลยน้ำยานาง โอ้ นาน นี่ตีคนดัง
ครับ
ดัง
ตอนนี้เจ้าว่าท่านดังกันวะ
บอก
เพราะว่าผู้คนดังอยู่พี่
นั่น
อ๋อนี่บอกคนดัง
นี่แหละคนดังคนดัง
คนดังไป
<laughs> คนดังไฟ
ยกมาคืนนี้เนาะ
อืม
ยังหมดนะ
เดี๋ยวเราเพื่อนคนดัง
อันนี้เจ้านี่คนล่างตัวนี้
เนี่ย
จะไปแกงสองเทียเนาะ
จ้ะ
จะแกงเหมือด
แกงกินหมดบ่ได้มันบ่มีผู้กินปานใด
มันไม่พูดกินมันเสียถิ่ม
ไปแกง กันได้กินได้เห็ด
นี่ ตะไคร้ซอยตะไคร้ที่นี่ ใส่หม้อใส่ยานางบ่
ใช่
นั่นซอยตะไคร้ใส่เนี่ย นั่น
เลือกถังก็
นั่น ถ้านี่ก็ต้มโครงไก่ให้สุกๆเดือดๆก่อน หน่อไม้สิมาตามที่หลังครับ นี่ก็ข้างแล้วที่นี่ แกงหน่อไม้ก็สิเริ่มบรรเลงแกงหน่อไม้แล้วครับที่นี่
บรรเลงเพลง บรรเลงเพลงชาติไทย
<laughs> ระหว่างรอโครงไก่เดือดนะครับ เพิ่นก็สิถือมีดยางอ้อมสวน นะครับ
หาปลาเป็นยังไง
หาปาดแนวนั้นแนวนี้ใส่ ปาดยังล่ะ โอ้กำลังสิโป่งยอด นั่นได้กินย้อนตัวนี้
เอาอย่างเดียว
<laughs> เอาอย่างเดียวตัดเงาไปน้ำรถ <laughs> นี่ก็ ตำพริกใส่หม้อที่นี่ แกงหน่อไม้โอ้ จั่วจั่ว เอาสินี่
เดี๋ยว
นี่ เอาใส่นี่นาน
ใส่เสียมันจังได้ล่าง
จังได้ล้างโคกไปเล่นบ่
<laughs> มันจังได้ลงหมด
โอ้
แล้วเนี่ยล่างคนดีปะ
สุดยอดเทลงจวกนาน
เดี๋ยวใส่เสีย
น้ำยานั่งคนขนาดเลยเนาะแม่
แม่นเด้อ
เอามาแล้วที่นี่ นาน โอ้ย เขาว่า ศิลปินนี่ เฮ็ดแนวกินแซ่บ
แม่นบ่
แม่นครับแม่นบ่สั่น
แม่นครับแม่นครับ
โอ้นี่ต้มจืดได้ครับ มึงเอาด้วยพี่น้องน้ำมันออกมันครับเลยพุ่นน่ะ
น้ำมัน
โอ้ยมันจะซึมเข้า
จะซึมเข้า หน่อไม้
ฝาหม้อมาปิดที่นี่
บ่ปิด
พอปิดก็ได้ครับนี่ เดือดปึ๊บๆขึ้นมาแล้วที่นี่นาน ไปเบิ่งผักขากันดู พ่อมีบ่ล่ะ พ่อได้ใส่หน่อไม้บ่ มีอยู่ สิเก็บไปใส่แกงหน่อไม้ได้บัดที่นี่ นี่ ยอดผักขา เก็บผักขาก่อน ขึ้นบ่ เดี๋ยว นี่บ่ เนี่ยดอกกระเจียวขึ้นแล้วเนี่ย
โอ้ยมันขึ้นหลายแล้วกินก็ข้าง
นี่
แกงของเขา
อย่านั่งใส่ไป เป็นผักขาท่านแซนบ่แม่
เนี่ยซีบกันซีบกันหรือเปล่า
โอ้ ปนแล้วบุกบุกบุกแล้วที่นี่
เดี๋ยวใส่จังขวดนั่งเหรอมัน
ตัดออก
โอ้ยน้ำยานั่งสุกก็กินได้ก็น้องไม่สุกแล้วเนาะ
โอ้ยเห็น แล้วโอ้ย บ่เด็ดหรอกแม่
โอ้ เอาลงรถ
มันเดี๋ยวเราเอาไล่นี่แล้วมันยังลูกทุ่ง
แมน
คือจะส่งคนหิวข้าวสิบุ
<laughs> มันก็เติมหนึ่งอยู่เด้
พี่
มันก็กินแน่อยู่นั่นละ
แน่อยู่เด้
เนี่ยก็ได้คนละ
เอาสุกแล้ว
ลุกแล้วเอาข้างไว้นะ
รูปแล้วก็ปรุงแล้วก็นึ่ง
ปรุงได้
อันนี้ก็เดือดบุกบุกบุกแล้วที่นี่ เฮ็ดยังเจ้า โอ้
ผักใส่
ผักที่ข่อยปลูกกันบ่
แม่น
โอ้ได้กินย้อนอีดีตัวนี้
แม่นแล้ว ปลูกกันได้ได้กินอะไร
<laughs> เออ
ไก่บ่ทันเปื่อยปานใด แต่ว่าน้ำมันมันเสียดีมันโครงไก่นี่ล่ะกับกระดูกหมูแต่กระดูกหมูมันต้องต้ม ชิมดู
เอาลูก
โอ้ อันนี้บัดนี้บัดนี้อ๋อเฮ็ดบัดนี้
ไว้กระสอบมาแรงเอา
แม่ก็เขาสิเฮ็ดดอก
นั่นละ
แล้วแต่จะทำตอนไหน
เออเฮ็ดไว้ถ้า
เริ่มปนแล้ว นี่แหละแนวแซ่บอ่ะ โอ้ เดี๋ยวแนวมันจะกินจะแซ่บใช่ไหม ใส่น้ำปลาแดกจังน้อยเอาจอเนี่ยนั่นวะ
แม่นใส่แล้ว
โอ้เปื่อยแล้วเนาะ
แซ่บแล้ว
มาหามาหามาที่นี่ โอ้ย ธรรมดาตัวนี่ลูกแพรอะไรพอด
น้องแม่ไอ้ต่อย
อืม
สน โทรไปหาไอ้บอดไอ้บอดมากไปสนบ่ไม่ไงใส่มามันของไห้อยู่
เพจอะไรได้ไหม คลิปเป็นเจ้าจะลงเพจได้ไหมขายของพร้อม
อืม
ไปซื้อเฮ็ดได้
นี่ยังมันพวงมือนี่
ใส่ถุง
ว่าแซ่บอ่ะ
นี่บ่ ไปเบิ่ง เราจะลงนอนเย็นซ้ำ
ทำไมลูกผม แต่ไข่มันเปลี่ยน แต่มันมันดี โครงไข่มันมันดี
ใส่ตัวข้าวเหนียว
ใส่อันมัน ใส่กับหน่อไม้นะมันหน่อไม้มันสิดูดซึม อืม มาพอดีก่อน นะไปกินหน่อย
ไปเด้อจ้ะ ไอ้ปีตัวแรก แม่นดีตัว แม่นบ่พ่อแม่น
มันต้องวนเงินนะ อืม น้องมันได้ไปปอมาหนึ่งเลย กล้วยเนี่ยว่าอันอยู่ใน
แม่น
หางมันหลายโอ้หลายแท้เอา
โอ้ จานสามเลยนี่ครับ
กินให้มันหมด
เอาไปกินให้หมด
โอ้
นี่
กินให้หมด
เอาหน่อยๆแน่เอา
ไม่ไม่เอาไปไป
หลายเกิน
ไม่เยอะหรอกไปกิน
กินแล้วไป
ไปเรื่อย
โอ้ยแต่มากน้องตัวนี้
นอน
เจ้ากินในมื้อเด้อ สันเขามือเดียวเลยมือแรงก็กินทีเดียว
สิแม่นตัว
อืม
กินกันเสมอ
อืมอืม เพิ่นแซ่บครับเพิ่นเฮ็ดเพิ่นว่ามันมันแล้วก็หน่อไม้นุ่มหน่อไม้มันสด
เฮ็ดเองกินเอง
เฮ็ดเองกินเองครับ ถ้ามันตะกร้อเด้
ไปซื้อมาเนาะ เด็ก
ชงเองดี
ฟาดเองเออนั่นแหละครับ เนี่ยครับ สดนี่แม่
โอ้ยบ่สดแล้วบ่ได้กินจะค่ำดอก
เจ๊
ย่านปวดบาดปวดแผ้ล
เอ ย จะฝากกินมันแห้งไปมันแห้งแน่ไป
แหงมันขึ้น
อืม
แบบนี้ ทำไมได้เป้าตลอดเป้าแล้ววะ
แต่ต้มใส่ หมูนี่ก็มันอีกอย่างหนึ่งกันบ่รสชาติอีกอย่างหนึ่งกันบ่
อันผู้เป่าข่อยก็เห็นเป่าวัดนี่มีเจ้าน่ะเป่าดูหมู่ เป่าเสาเป่าแรงเป่าเสาเป่าแรงเป่าเสา
เอาผู้เฒ่าเนาะ บ่คือเด็กน้อย
ก็บ่ได้ว่ากันแต่ว่าบ่แม่นใจบ่แม่นว่านั่นเฮาบ่ได้ว่าบ่แม่นว่าเฒ่าหรือบ่เฒ่าบ่แม่นเจ้าคำนึงโพดบ่เดี๋ยวนั้น
โอ้ยข่อยยังบ่อยากไป
บ่แม่นบ่อยากไปแต่ว่าเป่าสามขาบยายเลือกกับเป่าเสาเป่าแรงเป่าเสาเป่าแรงเป่าเที่ยงเป่าเสาเป่าข่อยเห็นเจ้าเป่า
โอ้ยเที่ยงบ่เป่าจักเที่ยดอกก็ได้ตัว
เขาเนาะ
คันสิมึงเอากะเขาแล้วก็เฮ็ดให้หมาเที่ยหมากินน้ำข้นกินเหลือคนกินเหลือก็เอาให้มา
โลด
ลูกอิ่มแล้ว ต้องซอยตอน ถ้ามันข่อย
เราบ่ได้กินน้ำคน
นะ ถ้ามันข่อยบ่ทันอิ่มเลยเนี่ย
ซอยแน่จังบ่ลอง แต่ว่าไก่มันกินดีไก่มันโครงไก่มันใส่กับหน่อไม้มันแซ่บ
เออ
แม่มักไก่พันธุ์ก็บ่มักไก่บ้าน
เออ
อืม
อืม
มันเหนียว
อืม
ซื้อกินก็ซื้อไก่นี่ โครงไก่มันจะซื้อถือพี่จ่าย สองโครงก็ 25 บาท
ต้มน้ำซุปจังไดก็สู้โครงไก่บ่ได้
แม่นบ่
ครับ
แม่นอันหมูต้มน้ำซุปอันนั้นมี
อืม
น้ำซุปคือกันน้ำซุปเกาเหลา
แต่โครงไก่ล่ะอัน หมูอันนั้นแหมหมูอัน
น้ำซุปก๋วยเตี๋ยว งานเบิด
ข้าวมันไก่แหมก็อันนี้